สมัชชานักจัดรายการข่าววิทยุโทรทัศน์หนังสือพิมพ์แห่งประเทศไทยหรือ สว.นท จัดงานมอบรางวัลในโครงการเทิดพระเกียรติองค์ราชันนะคะผ่านรายการพิเศษ พิธีประกาศเชิดชูเกียรติคนดีของแผ่นดินตามรอยพยุคลบาท ทางสถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบกช่อง ห้า เพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้กับนักธุรกิจนักบริหาร ที่ประสบความสำเร็จในการทำธุรกิจนั้นๆนะคะอีกทั้งยังสละเวลาอุทิศตนนะคะเพื่อทำประโยชน์ตอบแทนคืนกลับให้สังคมและก็ประเทศชาติ กับรางวัลญาณสังวรคนดีศรีสยามครั้งที่ สิบเอ็ด และหนึ่งในนักธุรกิจนักบริหารนะคะที่ผ่านเกณฑ์การพิจารณาจากเหล่าคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิในหลากหลายสาขาอาชีพ ให้เข้ารับรางวัลดังกล่าวนะคะในสาขาผู้ทำคุณประโยชน์ต่อสังคมดีเด่น คือนักธุรกิจหนุ่มใหญ่ชื่อดังนะคะผู้ให้โอกาสการทำงานกับบุคคลพิเศษหรือออทิสติก ได้มีพื้นที่ในการโชว์ศักยภาพแล้วก็สร้างรายได้ให้กับตนเองแล้วก็ครอบครัวเจ้าของบริษัทโอวาทโปรแอนด์ควิกจำกัดนะคะคุณสุชาติโอวาทวรรณสกุลนั่นเองค่ะ
ก็รู้สึกภาคภูมิใจนะครับในสิ่งที่เราทำไปเพื่อช่วยสังคมนะครับเราต้องการที่จะให้ ครอบครัว ต่างๆเหล่านี้เนี่ยเขามีความสุขนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานนะครับหรือว่าทางด้านสังคมที่เราได้ช่วยเหลือนะครับครอบครัวของคนพิการนะครับเมื่อ บุคคลเหล่านี้เขาประสบความสำเร็จ เราก็มีความสุขไปด้วยครับก็ของเราเป็นธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องนะครับบริการนะครับจัดส่งแม่บ้านทำความสะอาดนะครับบริการตามอาคารต่างๆตามโรงงานนะครับตามออฟฟิศนะครับสำนักงานต่างๆนะครับรวมถึง เรามีการจัดนะครับน้ำน้ำยาทำความสะอาดอุปกรณ์ทำความสะอาดเพื่อส่งให้กับบุคคลต่างๆนะครับบริษัทต่างๆแล้วเราก็ยินดีที่จะไปสอนให้ถึงสถานที่ด้วยนะครับล่าสุดที่เราทำ เพิ่มเติมมากขึ้นก็คือนะครับการได้นะครับฉีดพ่นนะครับฆ่าเชื้อโควิดนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยก็มีงานอยู่เป็นจำนวนมากนะครับที่ไว้วางใจแล้วก็ให้เราไปบริการ ตามสถานที่ต่างๆนะครับทำให้ แบ่งเบาภาระของภาครัฐนะครับทำให้จำนวนในการติดเชื้อโควิดเนี่ยนะครับในสถานที่ต่างๆนะครับหลังจากที่ติดแล้วหรือก่อนติดเนี่ยนะครับเราสามารถที่จะไปฉีดพ่นให้ได้ครับทุกวันนี้เนี่ยเกือบสองปีนะครับที่โควิดเกิดขึ้นเนี่ยนะครับทางบริษัทก็ยังดำเนินการได้ปกตินะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องการจ่ายค่าแรงงานต่างๆนะครับเงินเดือนต่างๆเรา ไม่มีการลดอะไรทั้งสิ้นนะครับแล้วก็ยังมีการจ่ายโบนัสได้เหมือนเดิมเพราะฉะนั้นในทางธุรกิจของเราเนี่ยเรียกว่ามาได้ถูกทางนะครับแล้วก็ในยามวิกฤตต่างๆก็จะเป็นโอกาสทุกครั้งนะครับสมัยก่อนที่น้ำท่วม เราก็สามารถที่จะนะครับฝ่าฟันธุรกิจมาได้นะครับซึ่งตอนนั้นเนี่ยพอน้ำท่วมบ้านคนคนก็ใช้บริการความสะอาดมากขึ้นในช่วงโควิดก็เหมือนกันนะครับมันอยู่ที่ เราเห็นวิกฤตให้เป็นโอกาสครับก็มีการปรับตัวสูงมากเลยนะครับ โดยเฉพาะในการที่เราเป็นธุรกิจทางด้านบริการนะครับ เราไม่สามารถที่จะ ให้พนักงานเนี่ยไป work from home ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่อย่างน้อยเราก็ทำนะครับประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนเราก็ต้องปรับตัวโดยการนะครับทิ้งระยะห่างนะครับ โดยการขยายสำนักงานมากขึ้น ให้ผู้คนทำงานกันห่างมากขึ้น ที่สำคัญที่สุดก็คือการตรวจเข้มนะครับ ในการที่จะให้มาทำงานนะครับ เราจะมีการตรวจนะครับ เอ ที เค นะครับ ตรวจ เทสเบื้องต้นนะครับ ทุกสัปดาห์นะครับ ถ้าไม่เป็นปุ๊บ ก็สามารถทำงานได้ แต่จะต้องข้อสำคัญที่สุดคือนะครับ จะต้องไม่ เปิดแมสนะครับ ก็คือพยายามที่จะบริการให้ลูกค้าได้เหมือนเดิมครับ ก็คงต้องเริ่มต้นจากธุรกิจนะครับของบริษัทโอวาทเมดเนี่ยนะครับ ก็เริ่มต้นจากการที่ผมเนี่ยนะครับมีลูกนะครับเป็นดาวน์ซินโดรม ก็เลยเข้าใจถึงเรื่องความพิการ เข้าใจถึงสิทธิต่างๆของคนพิการ ซึ่งสมัยก่อนเนี่ยเราไม่รู้เรื่องเลยนะครับ เมื่อเรามาเปิดบริษัทแล้วประสบความสำเร็จ เราก็อยากเปิดโอกาสให้กับคนพิการเหล่านี้ เขาได้มีสถานที่ ซึ่งสมัยก่อนเนี่ยเราจูงลูกไปที่ไหน ไม่มีใครให้โอกาสเราเลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการศึกษานะครับ กว่าจะหาที่เรียนได้ต้องใช้เวลา ไปติดต่อโรงเรียนเกือบถึงเกือบยี่สิบโรงเรียนนะครับ อย่าว่าจะพูดถึงเรื่องการทำงานเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อเรามีโอกาสนะครับในการที่จะสร้างงานให้กับคนพิการได้ เราก็พยายามที่จะ ดึงความสามารถของเขาขึ้นมาให้ได้ แรกๆเราก็ยังงงเหมือนกันว่าเอ๊ะมาแล้วจะทำงานอะไรได้นะครับ แต่เมื่อมาทำได้จริงๆแล้วปรากฏว่าเขาสามารถทำได้ดีกว่าคนทั่วไป เขาสามารถที่จะรับผิดชอบงานของเขาเองนะครับ งานบางอย่างที่คนทั่วไปทำแล้วผิดพลาด ผมยกตัวอย่างเช่นงาน สโตร์เนี่ยนะครับในการจัดของเนี่ย เด็กพิเศษหลายท่านไม่ว่าจะเป็นออทิสติกหรือเป็นเด็กสติปัญญาเนี่ย นะครับเมื่อเราวางระบบเขาให้ดีแล้วเนี่ยก็เหมือนคอมพิวเตอร์นะครับที่ทำได้โดยสม่ำเสมอแล้วก็ไม่ผิดพลาด นี่คือความภาคภูมิใจของเราที่เรา จากเดิมที่คนพิการที่เป็นภาระในครอบครัวของแต่ละครอบครัวนะครับแค่ เอาอาหารให้กิน ให้เขามีชีวิตอยู่ไปแค่วันๆแต่วันนี้เนี่ยเขาลุกขึ้นมา ช่วย นะครับครอบครัวของเขาให้มีรายได้และยิ่งภาวะ วิกฤตแบบนี้ที่มีโควิดเนี่ย หลายครอบครัวพ่อแม่ตกงานพี่ชายตกงานแต่ตัวของคนพิการเนี่ยไม่ตกงาน ก็ทำให้รายได้ของคนพิการเนี่ยนะครับเป็นรายได้หลักของครอบครัวซึ่งอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่เราช่วยนะครับให้สังคมนะครับ ของครอบครัวต่างๆเนี่ยที่มีปัญหาเนี่ยก็ลดปัญหาน้อยลงไปครับ ก็ตรงนี้เป็นกำแพงตัวหนึ่งที่มันขวางกั้นนะครับทำให้ คนพิการเหล่านี้นะครับเขาขาดโอกาส แต่เมื่อเราทลายกำแพงตรงนี้ออกไปเนี่ยนะครับทัศนคติเดิมๆที่เราเคยเห็นอย่างเช่น แต่ก่อนตอนที่ผมยังไม่มีลูกคนพิการเนี่ยผมก็เข้าใจความพิการในแบบหนึ่ง แต่เมื่อเรายังมีลูกแล้วเราได้คนพิการมาร่วมงานด้วยนะครับผมอยากให้เปลี่ยนทัศนคติตั้งแต่เรื่องการศึกษาเหมือนกันเราควรที่จะรับเด็กพิการตั้งแต่ เรียกว่าอนุบาลเลยยิ่งดีนะครับ รวมถึงประถมด้วย เมื่อเขาได้เรียนรู้ได้อยู่กับคนทั่วไป เขาก็จะพัฒนาตัวเขาเองขึ้นมา คนทั่วไปก็จะเปลี่ยนทัศนคตินะครับ ในการเห็นคนพิการเนี่ยไม่ได้แตกต่างกับเราเลย เพียงแต่เราเสริมหนุนในสิ่งที่เขาขาดนะ เช่น คนพิการขาดทางลาด ขาดห้องน้ำ เราก็ทำประตูให้กว้างขึ้น ก็ไม่ได้เสียหายอะไรมากนะครับ เราใช้เงินนิดหน่อยเอง แต่เขาได้โอกาสนะครับ เมื่อเขาบุคคลเหล่านี้เนี่ยผมเชื่อได้เลยว่า มันเหมือนเขามีพลังในตัวเขาเองเนี่ย เมื่อเขาได้รับโอกาสเนี่ย เขาจะดึงศักยภาพของเขามา ดึงพลังของเขามา มาช่วยให้งานให้ธุรกิจของท่านเนี่ยเติบโตได้ อย่างที่ผมทำประสบความสำเร็จมาแล้วเนี่ยนะครับ งานต่างๆเหล่านี้เนี่ยนะครับ ลูกค้าชื่นชมมากขึ้นนะครับ เมื่อยิ่งทราบข่าวว่า เราได้ช่วยเหลือคนพิการเหล่านี้เป็นจำนวนมากเนี่ย เขายิ่งอยากจะซื้อสินค้าเรา อยากจะสนับสนุนเรานะครับ โดยที่เราทำไปโดยแบบ ที่แรกไม่ได้ตั้งใจ เพราะว่าคิดว่าเราให้โอกาสเขาเฉยๆ แต่เมื่อแต่ละคนนะครับได้โชว์ความสามารถเขาออกมาให้เห็นเนี่ยให้สังคมให้เห็นว่าเอ้ยเขาสามารถเดินทางมาทำงานเองได้ ซื้อข้าวกินเองได้นะครับ จากความที่เราเคยเข้าใจผิดนะครับ กลุ่มเด็กสติปัญญาเหล่านี้ว่า โอ้ยอย่างมากพวกนี้มันก็แค่นะครับ เดินไปเดินมา แล้วก็ มีน้ำลายไหลยืด เราไม่สามารถฝึกเขาได้ เชื่อผมครับว่าบุคคลเหล่านี้ถ้าเราให้โอกาสเขาก็ฝึกได้ นะครับ ขนาดช้างม้าต่างๆ เรายังฝึกได้เลย แล้วบุคคลเหล่านี้ทำไมเราจะทิ้งเขาให้อยู่เบื้องหลัง ตอนนี้เราผลักให้เขามาอยู่ด้านหน้าของสังคม ให้เขาได้ มีความเป็นอยู่นะครับ ได้ใช้ชีวิตนะครับ ตอนนี้ ผมได้พูดคุยหลายคนนะครับ ตอนนี้ช่วงโควิด บอกให้หยุดงานยังไม่อยากหยุดเลย อยากจะมาทำงาน อ่ะทำไมล่ะ อยากเจอเพื่อนครับ มาทำงานแล้วผมมีความสุขครับ นะผมได้โอกาสจากตรงนี้ทุกคนชื่นชมผม ผมไม่อยากหยุด อย่างเงี้ยนะครับ เห็นไหมฮะ แล้วก็ก็มีโอกาสที่สำคัญที่สุดคือพอเขาได้เงินไปนะครับ หลายคนไปช่วยปลดหนี้ให้กับพ่อแม่ หลายคนนะครับ ได้ บางคนได้มีเงินไปซื้อบ้านให้พ่อแม่ด้วย สร้างบ้านให้พ่อแม่นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เพราะว่าคนเหล่านี้เวลาเขาได้เงินไปเนี่ย หนึ่งก็คือข้อดีนะครับ อยากฝากไว้เลยบริษัทต่างๆ ถ้าจะรับคนพิการเหล่านี้เข้าไป นะครับ หนึ่งเขาไม่เกเร สองเขาตั้งใจทำงานเต็มที่ ถ้าคนทั่วไปนั่งทำงานอาจจะคุยกัน เมาส์กันเรื่องนู่นเรื่องนี้กัน แต่บุคคลเหล่านี้เขาทำงานกันเต็มเวลา นะครับ แล้วเมื่อเราวาง ท่าทีที่เรา รักเขานะครับ ให้ความไว้วางใจเขา ให้ความเชื่อมั่นว่าเขาทำได้ เขายิ่งทำเต็มที่ครับ เราก็คิดว่าอยากจะทำงานให้นะครับ สำคัญที่สุดคือทีมงานของพวกเราที่ทำงานเนี่ยต้องมีความสุขก่อน เมื่อเรามีความสุขเราทำงานโดยทำไป นะครับ ไม่ได้คำนึงถึงเวลาเลยพอถึงเวลาปุ๊บเอาห้าโมงละ ที่นี่เราจะเลิกงานห้าโมงเย็นเป๊ะนะครับ เพื่ออะไรเพื่อให้พนักงานกลับไป แล้วมีความสุขกับครอบครัวนะครับ เราคำนึงถึงครอบครัว ของพนักงานที่นี่ก่อนนะครับ อย่าง เรื่องเด็กพิเศษก็เหมือนกัน เราให้บางคนให้เข้าเก้าโมงแล้วเลิกสี่โมงเย็นเพื่อจะได้ไม่รถติดนะครับ บางทีเราก็ต้อง เนี่ยเรียกให้แต้มต่อเขานะครับ เพราะฉะนั้นก้าวสำคัญที่สุดของเราก็คือ เราทำยังไงก็คือทำงานไปช่วยสังคมไปอย่างตามสโลแกนของเรานะครับ ก็คือสะอาดดีสังคมดี เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อเราทำความสะอาดให้ดีแล้วเนี่ยในสังคมนะครับ ทุกวันนี้เนี่ย ที่เรายังจะต้องต่อสู้เพื่อให้กับเขาเนี่ยนะครับ ให้มันดีด้วยนะครับ อย่างช่วงนี้โควิด เราก็ช่วยบริจาคอาหารนะครับ ช่วยน้ำดื่มนะครับ ตามโรงพยาบาลสนามต่างๆนะครับ ชุด พี พี อี นะครับ หน้ากงหน้ากากอะไรที่เราทำได้นะครับ ชุดตรวจเร่งด่วนนะ เราก็ส่งให้กับคนพิการ นั้นเราพยายามทำทุกทุกวิถีทางนะครับ เพื่อให้เรารอดพ้นวิกฤต ครั้งนี้ไปด้วยกันครับ อ๋อ จริงๆที่นี่ก็ไม่ได้มีกฎเกณฑ์อะไรมากนะครับ ก็ถ้าเกิดอยากเข้ามาทำงานที่นี่นะครับ เรายินดีที่จะรับนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ทุกประเภทนะครับ เรารับหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นผู้สูงอายุหรือเป็นอะไรต่างๆ เรายินดีที่จะสร้างโอกาสให้เกิดงานต่างๆเหล่านี้ เพียงแต่พอท่านเข้ามาแล้วนะครับ สำคัญที่สุดของที่นี่ก็คือการจ่ายเงินเดือนที่เราตรงเวลา เราซื่อสัตย์กับลูกค้า กับพนักงานของเรานะครับ เราจะมีนโยบายเลย เราจะไม่โกงเงินท่านแม้แต่บาทเดียวนะครับ ถึงแม้ท่านมาทำงานวันเดียวเราออกไปเราก็จ่ายให้ นะครับ เพราะว่าเราต้องการที่จะสร้างความเชื่อมั่นว่าที่นี่มาทำงานแล้ว มีโอกาสในการเติบโตก้าวหน้า ก็นะครับที่อยู่ก็ติดต่อนะครับที่ Facebook โอวาทเมด ได้เลยนะครับ ที่เพจของเรานะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยพิมพ์คำว่า โอวาทเมด หรือตอนนี้ที่กำลังฮิตที่สุดคือบริษัทพิเศษไม่จำกัด นะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยก็จะเป็น ทางด้าน ที่สังคมนะครับ เริ่มที่จะเห็นว่าบริษัทเราเป็นตัวอย่างที่ดีนะครับ ในการที่จะทำตามในการจ้างคนพิการมากขึ้น ซึ่งปัจจุบันนี้ผมก็ ไปพูดคุยกับบริษัทต่างๆ ชักชวนเพื่อนฝูงมานะครับ ซึ่งตอนนี้ก็จ้างคนพิการทางด้านสติปัญญาเนี่ยได้เกือบ สองพัน คนนะครับ ซึ่ง ซึ่งในช่วงภาวะแบบนี้เนี่ย ก็ทำให้เขานะครับ นอกจากครอบครัวของพวกเรากันเองแล้วเนี่ยยังครอบครัวของเด็กทั่วประเทศเนี่ยก็สามารถมีงานทำ นะครับ จากบริษัทเราที่เริ่ม ทดลองในการ จ้างคนพิการเป็นตัวอย่างครับ ก็ผมอยากให้นะครับเปิดแขนนะอ้าแขนกว้างนะครับในการรับบุคคลเหล่านี้เข้าทำงานเถอะครับ อย่าคิดว่า มันเป็นภาระนะครับ เป็นค่าใช้จ่ายที่สิ้นเปลืองต่างๆนะครับ เชื่อนะครับว่า บุคคลเหล่านี้เนี่ยนะครับ เมื่อมาอยู่ในอ้อมแขนของท่านแล้วเนี่ยเขาจะ ทำให้ท่านมีความสุข มีรอยยิ้มนะครับ สังคมจะดีขึ้นนะครับ ถ้าเราไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังนะครับ แล้วเมื่อเรา มีรายได้ที่ดีกว่าคนอื่นเขานะครับ เราก็ควรที่จะเป็นสังคมที่แบ่งปันนะครับ แบ่งปันทุกๆด้านนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแบ่งปันในด้านโอกาสให้เขามีอาชีพนะครับ ซึ่งสมัยก่อนเนี่ยเราต้องใช้เขาเรียก เวทนานิยม เราทำด้วยเขาสงสาร แต่ว่าปัจจุบันผมอยากให้รับบุคคลเหล่านี้เนี่ยด้วยความสามารถเขาจริงๆนะครับ อย่ารับเพราะเขาสงสารนะครับ นั้นเขาก็จะมีโอกาส ขึ้นมา ในสังคมได้ครับ
และสำหรับใครที่สนใจใช้บริการทำความสะอาดหรือฉีดน้ำยาฆ่าเชื้อตามสถานที่ต่างๆนะคะ หรือว่าอยากจะสมัครงานแม่บ้านนะคะ กับทางบริษัทโอวาทโปรแอนด์ควิกจำกัด สามารถสอบถามรายละเอียดและก็ข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ ได้ที่เว็บไซต์แล้วก็ Facebook Fanpage นะคะ ของโอวาทสะอาดดีสังคมดี ที่ ไลน์ ไอ ดี นะคะ โอวาทเมด เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ สอง เก้า ศูนย์ เจ็ด สี่ สี่ เจ็ด สอง ได้เลยนะคะ